สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่เรื่องเด่นวันนี้ค่ะ Pick a Card ดวงรายวันประจำวันที่ 10 พฤษภาคม 2565 นะคะ เหมือนเดิมค่ะ วันนี้เราให้เลือกทั้งหมด 3 กอง กองที่ 1 กองที่ 2 และกองที่ 3 ค่ะ การทำนายนี้เป็นการทำนายโดยภาพรวมนะคะ ไม่ได้เจาะจงดวงใครพิเศษ ดังนั้นจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็อย่าว่ากัน ขอให้ฟังไว้เป็นแนวทางเฉยๆค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตาม ฝากกดกระดิ่งแล้วฝากกดแชร์เป็นวิทยาทานค่ะ เอาละค่ะ ตั้งจิตเป็นสมาธิเลือกไพ่ที่ดึงดูดใจคุณมากที่สุด จากนั้นเรามาฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันค่ะ คนที่เลือกไพ่ในกองที่1นะคะ คุณได้ไพ่ราชาถือถ้วยค่ะ ราชาถือเหรียญค่ะ 10 ไม้เท้าค่ะ 7 ดาบนะคะ แล้วก็ไพ่2เหรียญค่ะ ต้องบอกว่าวันนี้ต้องใช้ความอลุ่มอล่วยเป็นที่ตั้งนะคะ ถ้าเกิดว่าอยากให้เป้าหมายหรืองานของเราเนี่ยนะคะสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีค่ะ แล้วก็อาจจะต้องมีเรื่องของการซิกแซกนะคะ หรือว่าการแบบปรับเปลี่ยนหรือว่าบางสิ่งบางอย่างอาจจะต้องทำอะไรนอกกรอบนอกความคิดนอกแบบสิ่งที่เราเคยทำไปบ้างนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของความสัมพันธ์กับคนค่ะ บางทีในวันนี้เนี่ยอาจจะต้องเขาบอกว่ามีบางคนอาจต้องหันไปจับมือกับคนที่เราไม่ชอบหน้า หรือมีบางคนอาจต้องหันกลับมาทำงานกับ หรือว่าจับมือกับคนที่เรารู้สึกแบบ มีอะไรอยู่ในใจ หรือว่าง่ายๆคือศัตรูหันหน้ามาหากันนั่นเองค่ะ แต่ว่าเพื่อเหมือนกับเพื่อให้บรรลุเป้าหมายนะคะ หรือว่าเพื่อให้การงานหรือว่าให้สิ่งที่เป็นเรื่องของผลประโยชน์เนี้ยมันสำเร็จ อันนี้พลังงานที่1นะคะ พลังงานถัดมาบ่งบอกถึงว่าวันนี้ มันเป็นเรื่องของผลประโยชน์เป็นที่ตั้งนะ ยังเป็นเรื่องของผลประโยชน์อยู่ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยมันเหมือนกับว่ามันเป็นเรื่องของการเห็นพ้องในผลประโยชน์เดียวกัน ตรงกันตรงประเด็นกัน อย่างเช่นยกตัวอย่างเรื่องที่จอดรถอะไรแบบนี้นะ แล้วมันทำให้คนที่แบบอาจจะเฉยๆ อาจจะคนที่เคยแบบไม่ถูกกันหรืออะไรเงี้ยในวันนี้มันก็ต้องกลับมาคุย ต้องกลับมาหันหน้า อยู่ทีมเดียวกัน <laughs> เป็นลักษณะแบบนี้มากกว่านะคะ เพราะฉะนั้นในวันนี้ถ้าใครอยู่ในบริบทในตรงนี้นะ ก็ขอให้รู้เอาไว้เลยว่ามันเป็นไปตามสถานการณ์ตามบทบาทนะคะ แล้วก็การกลับมาหันหน้ามาตรงนี้หรือหันหน้ามาคุยกัน หรือว่าหันหน้าเป็นทีมเดียวกันเนี่ยเพื่อรักษาในเรื่องของผลประโยชน์นะคะ ต้องบอกว่าจริงๆการไม่แตกแยกกัน หรือว่าการมีความสามัคคีต่อกันเนี่ยจะทำให้งานของคุณมีเป้าหมายในเรื่องของความสำเร็จเนี่ยสำเร็จไปได้ด้วยดีนะคะ หรือว่ามีภารกิจอะไรที่ต้องทำร่วมกันในพื้นที่ วันนี้ต้องทิ้งความบาดหมางไว้เบื้องหลังนะคะ เราก็หันหน้ากลับมาคุยกัน จะเป็นผลดีกับพลังงานกองที่1มากกว่าค่ะ ทีนี้ สำหรับวันนี้นะคะ อีกเรื่องนึงที่สำคัญมากๆเลย ก็คือคนที่มีลักษณะของในเรื่องของการหมุนเงิน หรือการหาเงิน หรือในเรื่องของการทำอะไรเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินในวันนี้นะคะ คุณอาจจะต้องใช้คำว่า ฝืนใจ หรืออาจจะต้องเป็นลักษณะของการที่บอกว่าไม่เคยทำอะไรก็แล้วแต่นะ อาจจะต้องมีการเจรจา ต้องมีการพูดคุย หรือต้องมีการลักษณะเหมือนกับหมุนเวียนนะคะ หรือว่าเป็นลักษณะของการแบบหยิบยืม หรือการขอความช่วยเหลือนะคะ หรือว่าเป็นในลักษณะของพลังงานที่เกี่ยวข้องกับการเจรจาอะไรเกี่ยวกับในเรื่องของตัวเงิน วันนี้อาจจะต้องเหมือนกับ ฝืนใจนิดนึงหรืออาจจะต้อง พูดคุยกับคนที่เราไม่คุ้นเคยนะคะหรือว่าเป็นคนที่เราคิดว่าช่วยได้แต่ว่าอยู่ในระดับความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างไกลนิดนึงเช่นอาจจะเป็นพี่ป้าน้าอาที่ไม่สนิทสนมนะคะหรืออาจจะเป็นเพื่อนหรืออาจจะเป็นใครที่เรารู้สึกว่าเขาช่วยเราได้แต่ว่าด้วยความสัมพันธ์เนี่ยอาจจะมีระยะห่างก็วันนี้อยากจะบอกอย่างนึงค่ะเป้าหมายของเราเนี่ยคือการขอความช่วยเหลือเนอะเพราะฉะนั้นเราสิ่งที่ไพ่แนะนำคือการพูดจาแบบตรงไปตรงมาหรือการมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่การเล่าในเรื่องความเป็นจริงจะทำให้ประสบความสำเร็จในการแก้ไขนะคะหรือประสบความสำเร็จในการได้รับความช่วยเหลือค่ะอันนี้ต้องฝากไว้วันนี้คนค้าขาย เตือนนิดนึงนะอะไรอารมณ์อร่วยได้อารมณ์อร่วยอะไรเก็บแบบไว้ในใจได้เก็บไว้ในใจนะคะหรือว่าบางสิ่งบางอย่างในวันนี้เราให้เราคิดถึงเงินคิดถึงการค้าคิดถึงเป้าหมายของเราไว้ก่อนแล้วบางทีมันต้องฝืนใจบ้างหรือบางทีต้องนับ1 ถึง 100บ้างก็ต้องยอมค่ะสำหรับคนทำงานประจำวันนี้บอกเลยภารกิจในวันนี้คุณอาจจะโดนแกล้งนะหรืออาจจะโดนแบบโยนงานหรืออาจจะโดนแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ เหมือนกับมีคนมาควบคุมอีกทีนึงแต่ไม่ว่าอะไรใดๆก็แล้วแต่วันนี้คุณจะสามารถปลดปล่อยหรือว่าแก้ไขหรือโชว์ศักยภาพและความสามารถของคุณได้อย่างแน่นอนค่ะเดี๋ยวดูพลังไพ่พระพิฆเนศกัน อย่าคิดเยอะไพ่บอกว่าเนี่ย <laughs> อย่าคิดเยอะให้หมุนไปตามสภาวะตามสถานการณ์ตามอารมณ์นะคะหรือว่าตามบทบาทตามอารมณ์ในตรงนี้ก็คือหมายว่าดูทิศทางอารมณ์ของคนที่อยู่ในรอบด้านเช่นโดยเฉพาะเขาบอกว่าคนที่ทำอะไรลักษณะเป็นภาพรวมของส่วนรวมอย่างเช่นยกตัวอย่างเรื่องที่จอดรถเรื่องห้องน้ำเรื่องไฟเรื่องอะไรก็แล้วแต่ในวันนี้ที่เป็นองค์ประกอบโดยภาพรวมให้เราไหลไปตามน้ำเหมือนกับว่าเสียงส่วนใหญ่หรือว่าเราเห็นว่ายังไงอะไรที่เป็นประโยชน์กับการในพื้นที่นั้นกับในตรงนั้นน่ะเขาว่ากันยังไงแล้วเราเห็นด้วยเราก็คล้อยตามนะคะก็คือเหมือนว่าอยู่ทีมเดียวกันว่างั้นเถอะแต่ว่า เหมือนกับ <laughs> เราก็ต้องศึกษาหาข้อมูลดีๆนะว่าสิ่งที่เขาลงความเห็นกันเป็นประโยชน์ที่สูงสุดและเป็นประโยชน์ที่ดีที่สุดนะแล้วเราค่อยๆว่ากันไปอย่าเขาบอกว่าจริงๆพลังงานไพ่บอกว่าอย่าฝืนดีที่สุดเพราะว่ามันจะกลายเป็นว่าเดี๋ยวอาจจะรับผลกระทบอะไรบางอย่างแต่จริงๆหมอคิดว่ามันเป็นเรื่องของผลประโยชน์โดยภาพรวมนะก็น่าที่จะรอไปด้วยกันได้นะคะแล้วในวันนี้ ไพ่อันนี้มันขึ้นมันบอกว่าบางสิ่งบางอย่างเนาะสัจธรรมความจริงของชีวิตอะไรก็แล้วแต่ในวันนี้เราอาจจะได้เห็นอาจจะได้มองแล้วอาจจะรู้สึกแบบโอ้แบบโอ้ในใจอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นเรื่องมันเป็นความไม่เที่ยงเนาะเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปแล้วก็ไม่มีมิตรแท้และศัตรูถาวรในโลกใบนี้เพราะฉะนั้น สิ่งใดก็แล้วแต่ที่เกิดขึ้นในวันนี้ค่ะขอให้เราปรับเปลี่ยนตามสภาพแล้วก็ที่สำคัญอาจจะต้องฝืนใจนิดบ้างแต่ว่าเพื่ออย่างที่บอกนะเพื่อผลประโยชน์และเพื่อความสำเร็จนะคะแล้วก็ บางสิ่งบางอย่างเนี่ยมันเป็นภาพรวมก็ต้องยอมทำค่ะแต่ว่าขอเตือนนิดนึงก็คือว่าการฝืนใจหรือการทำอะไรก็แล้วแต่หรือสิ่งที่เราซิกแซกในวันนี้ขอให้อยู่บนมาตรฐานของศีลหรืออยู่บนมาตรฐานของความถูกต้องเนาะหรือทำอะไรก็แล้วแต่ในวันนี้ให้มันเป็นไปเพื่อประโยชน์ส่วนรวมนะคะแล้วก็การซิกแซกในวันนี้ของเราเนี่ยก็ขอให้เป็นการซิกแซกที่ทำให้เกิดประโยชน์ที่ดีงามนะคะลักษณะแบบนี้มากกว่าวันนี้ต้องบอกเลยว่าคนเลือกไพ่กองที่1อาจจะมีเรื่องอึดอัดใจนะหรืออาจจะมีเรื่องความรู้สึกแบบ ทำดีไม่น่าทำดีไม่น่าอะไรเงี้ยหรือว่าจะเอายังไงดีอะไรเงี้ยไพ่บอกว่าบางทีเราอาจจะได้เห็นสัจธรรมความจริงอาจจะได้เห็นกันบางทีอาจจะไม่ได้เกิดกับเราอะแต่เรามองเห็นคนที่อยู่รอบข้างเราเป็นยังไงแล้วจะทำให้เรารู้สึกอ๋อเข้าใจชีวิตมากขึ้นทุกอย่างก็ปล่อยผ่านค่ะปล่อยผ่านปล่อยวางไปตามสภาวะการนะแล้วก็เข้าใจอย่างหนึ่งว่ามันเป็นเรื่องบริบทของชีวิตอันนี้แหละแต่ว่า อย่างที่บอกทำอะไรก็แล้วแต่ในวันนี้นะคะอาจจะต้องมีความฝืนใจไปบ้างก็ขอให้รักษาใจดีๆค่ะอันนี้ฝากไว้สำหรับคนที่เลือกไพ่ในกองที่1นะคะแล้วพบกันใหม่กับเรื่องเด่นวันนี้ค่ะ Pick A Card ดวงรายวันของอิ่มอุ่นพยากรณ์3926เนาะถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งแล้วฝากกดแชร์เป็นวิทยาทานค่ะแล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้เวลาเดิมทุ่มครึ่งนะคะสวัสดีค่ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่ในกองที่2นะคะคุณเลือกไพ่ราชินีไม้เท้าค่ะ8ดาบค่ะ The Sun ค่ะราชินีถือถ้วยแล้วก็ Temperance นะคะวันนี้การเจรจาอาจจะทำให้คุณรู้สึกอึดอัดหรือรู้สึกกังวลหรือว่ารู้สึกโดดเดี่ยวหรือรู้สึกว่าถูกต้อนให้จมมุมนะคะก็ต้องระมัดระวังนิดนึงแต่ว่าเอาจริงๆหมอว่ามันไม่ถึงขนาดนั้นเพียงแต่คุณอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่ามี safe zone ของตัวเองหรือบางทีต้องสร้างป้อมปราการหรือสร้างเกราะขึ้นมาเพื่อป้องกันตนเองเนาะอาจจะเป็นเพราะว่าโดยรอบหรือองค์ประกอบโดยรอบหรือว่าในบริบทในตรงนั้นคุณอาจจะรู้สึกเหมือนแบบ รู้สึกไม่ดีรู้สึกอึดอัดก็เลยอาจจะต้องเหมือนกับอย่างที่บอกว่าสร้าง safe zone ให้กับตนเองหรือว่าบางทีอาจจะต้องเหมือนกับป้องกันตัวเองไว้แต่ว่าเอาจริงๆแล้วมันไม่ถึงกับว่าแย่นะคะแล้วก็จริงๆแล้วมีความสำเร็จเกิดขึ้นด้วยซ้ำเพียงแต่ว่าอย่างที่บอกนะอาจจะต้องแบบถ้อยทีถ้อยอาศัยอารมณ์อร่วยหรือว่าดูสถานการณ์ดีๆนะคะนี่พลังงานที่1นะพลังงานที่2ถัดมาในวันนี้ค่ะจะไปขอความช่วยเหลืออะไรกับใครในวันนี้มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จแต่ว่าคุณต้องข้ามเส้นของความรู้สึกของตัวเองก่อนนะหมายความว่าเช่นเราไม่เคยขอความช่วยเหลือใครเราเคยแต่ทำด้วยตัวเองมาตลอดหรือว่าเราอาจจะเป็นคนที่แบบว่าไม่เคยเอ่ยปากพอวันนึงต้องมาเอ่ยปากปุ๊บอาจจะเกิดความรู้สึกอึดอัดไพ่บอกว่าจริงๆในวันนี้ ต้องพูดว่าการขอความช่วยเหลือหรือการลักษณะของการเดินเข้าไปหาใครสักคนเนี่ยเป็นลักษณะของการขอความคิดเห็นขอความช่วยขอความเขาเรียกนะขอโอกาสนะคะแล้วก็ที่สำคัญคือเป็นลักษณะการเจรจาคุณมีผลประโยชน์ตอบแทนให้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นในวันนี้มันเป็นลักษณะของการแลกยื่นหมูยื่นแมวหรือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนผลประโยชน์ซึ่งกันและกันมากกว่าอย่าคิดมากแต่ว่าถ้าก้าวข้ามในตรงนี้ไปได้การเจรจาจะประสบความสำเร็จนะคะบอกเลยนะพลังงานถัดมาบอกว่าวันนี้ให้ระมัดระวังโรคเก่าโรคเดิมเกี่ยวกับหลังค่ะเกี่ยวกับสายตานะคะเกี่ยวกับในช่องท้องจะกลับมาอาจจะช่วงนี้นั่งเยอะแล้วก็นอนหัวค่ำเนาะขอโทษนอนโต้รุ่งอ่ะ เหมือนกับว่าช่วงนี้พักผ่อนไม่ค่อยเพียงพอแล้วก็นั่งอยู่ในท่าเดิมๆนานๆหรือบางคนอาจจะแบบว่าช่วงนี้นอนดึกลักษณะแบบนี้ก็ต้องขอให้กลับมาดูแลเรื่องของสุขภาพมากขึ้นโดยเฉพาะบางคนในช่วงนี้จะกินน้ำน้อยนะคะหรือว่าอาจจะแบบว่าไม่ค่อยได้แบบเขาเรียกอะไรไม่ค่อยได้เดินอ่ะไม่ค่อยได้เอ็กซ์ไซส์ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายมันก็จะทำให้เหมือนกับว่าท้องลำไส้มันอยู่ในภาวะนิ่งๆมันก็อาจจะแบบเกิดอาการท้องอืดท้องเฟ้อเป็นไปได้นะคะแล้วก็ในวันนี้การเดินทางนะคะต้องบอกว่าเผื่อเวลาไว้นิดนึงค่ะอาจจะมีเกณฑ์ในการฉุกละหุกนะหรือว่าแบบเจอเหตุการณ์อะไรเฉพาะหน้าแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็จะผ่านไปได้ค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่ในกองที่2ในวันนี้คนค้าขายนะคะถ้าเกิดที่ร้านหรือว่าที่กิจการของคุณ มีพระแม่ลักษมีและพระพิฆเนศนะคะ ให้อธิษฐานขอพรนะคะ เกี่ยวกับในเรื่องของการค้าการขายหรือการงาน หรือวันนี้ขอให้มีการเงินที่ดีนะคะ จะดีมากๆ ต้องบอกว่ามีโอกาสนะคะแล้วก็ช่วยเหมือนกับปลดล็อกบางสิ่งบางอย่าง แล้วก็ที่สำคัญวันนี้คุณต้อง ละเว้นความเครียดลงนะพลังงานกองที่2บอกว่าเป็นความเครียดหรือเป็นความกังวลในสิ่งที่คุณคิดอยู่ในหัวสมองของคุณมันเอาออกไม่ได้นะคะ แล้วก็เป็นความเครียดเป็นความกังวลที่เหมือนกับบางทีคิดไปก่อนล่วงหน้านะวันนี้อาจจะต้องพึ่งพระและอาจจะต้องแบบว่าสวดมนต์นะคะ ก่อนที่จะมีการเปิดร้านก่อนที่จะทำการค้านะคะในวันนี้เพื่อให้เกิดความสบายใจแล้วให้เกิดรอยยิ้มค่ะพลังงานของคนที่ทำงานประจำในวันนี้ต้องบอกว่าวันนี้อาจจะมีการปรับเปลี่ยนแก้ไขในเรื่องของการงานนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะเรียกไปพบอาจจะเรียกไปคุย จริงๆในภาพรวมถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากกว่า แต่คุณอาจจะเกิดความรู้สึกกังวลหรือว่าเครียดไปก่อนล่วงหน้าว่าจะถูกตำหนิติเตียนอะไรไหมต้องบอกว่าไม่ใช่ค่ะ เป็นลักษณะการปรับเปลี่ยนเพื่อให้เกิดความสมบูรณ์หรือเป็นสิ่งที่ดีขึ้น แล้วก็ให้คุณได้ปลดปล่อยศักยภาพและความสามารถเพิ่มขึ้น อันนี้ต้องบอกว่าไปเหอะไปแล้วดีนะคะ โอเค เดี๋ยวดูพลังไพ่พระพิฆเนศกันค่ะ คืนนี้นอนแต่หัวค่ำนะคะแล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอหรือว่าดูแลตัวเองให้ดี เพราะว่าเหมือนกับว่าเนี่ยไพ่เตือนเรื่องสุขภาพนะคะโรคเก่าโรคเดิมอาจจะกลับมาในขณะเดียวกันอาจจะเป็นลักษณะของการนอนหามรุ่งหามค่ำหรือการพักผ่อนไม่เพียงพอ หรือว่าพรุ่งนี้ในคนที่ต้องพบปะผู้หลักผู้ใหญ่หรือต้องมีการเจรจามีการใช้ความคิดอ่ะหรือว่าลักษณะของคนที่กำลังคิดอะไรอยู่กำลังจะหาคำพูดหาถ้อยคำหรือหาเขาเรียกอะไรนะหาโอกาสอ่ะเหมือนกับคุณกำลังต้องใช้ความคิดวันนี้การนอนอ่ะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้วก็ในวันนี้นะคะพลังงานขึ้นบอกว่าบางทีคุณต้องเปิดโอกาสให้กับตัวเองนะหรือว่าบางทีคุณต้องลองที่จะเรียนรู้กล้าที่จะทำอะไรใหม่ๆแล้วมันเขาบอกว่าการที่กล้าที่จะทำอะไรใหม่ลองเรียนรู้อะไรใหม่ๆหรือเปิดโอกาสให้กับตนเองอาจจะทำให้คุณได้พบหนทางอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกดีหรือมีความสุขหรือว่ารู้สึกสบายใจมากขึ้นสำคัญสุดวันนี้พลังงานที่ขึ้นมาเตือนเขาบอกว่าอย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพนะคะแล้วก็ที่สำคัญในวันนี้เขาบอกว่าสุขภาพเป็นเรื่องที่สำคัญสำหรับคนที่เลือกไพ่ในกองที่2มากๆเพราะว่าช่วงนี้เหมือนกับว่าคุณ เขาเรียกว่านะไม่ค่อยได้ดูแลแล้วมันเหมือนกับเดี๋ยวคุณจะมีงานหรือคุณจะมีอะไรสักอย่างหนึ่งที่คุณต้องจัดการต้องใช้พละกำลังในการที่จะแก้ไขหรือว่าในการปิดจ็อบนี้ดังนั้นก็ต้องบอกว่าขอให้กลับมาดูแลรักษาสุขภาพพักผ่อนให้เพียงพอสักสัปดาห์นี้ค่ะแล้วเชื่อว่าถ้าได้กลับมานอนให้เพียงพอดูแลตัวเองให้ดีเชื่อว่าจะมีกำลังมีเรี่ยวแรงและสามารถที่จะปิดจ็อบแล้วก็ได้รับชัยชนะในงานหรือว่าในความสำเร็จที่ต้องการอย่างแน่นอนค่ะช่วงนี้ใครเครียดนะคะกองที่2หรือว่าถ้าเกิดช่วงนี้รู้สึกแบบว่าเหมือนแบบอารมณ์ไม่ค่อยนิ่งหรือว่ารู้สึกแบบ มีเรื่องแบบไม่ค่อยสบายกายไม่ค่อยสบายใจนะคะแนะนำให้คุณลองไปไหว้พระพิฆเนศหรือถ้าเกิดว่าบางคนนับถือพระพิฆเนศอยู่แล้วค่ะลองอธิษฐานหรือสวดมนต์กับท่านนะคะหรือว่าถ้าเป็นไปได้บางคนนะคะแนะนำว่าให้ทำบุญด้วยน้ำนะคะเหมือนกับใส่บาตรอะไรเงี้ยแล้วอาจใส่น้ำปานะที่เป็นน้ำผลไม้หรืออะไรพวกเนี้ยลักษณะแบบนี้ไปด้วยหรือถ้าเกิดว่าเป็นไปได้ในช่วงนี้นะคะมีการเจรจาบ่อยและรู้สึกมีเรื่องไม่สบายใจลองไปทำสังฆทานด้วยน้ำดูค่ะเผื่อจะช่วยให้เกิดความร่มเย็นและที่สำคัญเป็นเคล็ดลับในการเจรจานะคะที่ให้มีความสำเร็จแล้วก็มีความราบรื่นค่ะอันนี้ฝากไว้สำหรับคนที่เลือกไพ่ในกองที่2นะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะกับเรื่องเด่นวันนี้ Pick a Card ดวงรายวันของอิ่มอุ่นพยากรณ์3926 ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งแล้วฝากกดแชร์เป็นวิทยาทาน มีอีกอันนึงค่ะ ช่วงนี้นะคะ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย มีบางพื้นที่ฝนตกบางพื้นที่พายุเข้าบางพื้นที่อากาศอาจจะร้อน ให้ระมัดระวังน้องหมาน้องแมวนะคะ จะมีภาวะการเจ็บป่วยแบบกระทันหันด้วยค่ะ โดยเฉพาะบ้านไหนที่เพิ่งเลี้ยงน้องหมาน้องแมวในช่วงระยะเวลาประมาณ 1 ปีถึง 2 ปีนะคะ อาจจะมีบางบ้านที่เหมือนกับลักษณะว่าสุขภาพน้องหมาน้องแมวไม่ดีในช่วงนี้นะคะ ก็อย่าลืมดูแล น้องหมาน้องแมวแล้วก็อย่าลืมดูแลตัวเองด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกไพ่ในกองที่ 3 นะคะ คุณได้ไพ่10ไม้เท้าค่ะ เด็กถือเหรียญค่ะอัศวินถือดาบ The Sun แล้วก็ไพ่6ถ้วยนะคะ วันนี้มาแต่เช้ามีข่าวดีมาเลยค่ะ สิ่งที่คุณทุ่มเท สิ่งที่คุณไปลุย สิ่งที่คุณฟาดฟันนะคะ สิ่งที่คุณทำไว้วันนี้มันได้รับการตอบรับไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือในเรื่องเงินนะคะ มีข่าวดีเข้ามาเกี่ยวข้องเลยค่ะ อันดับแรกเลยคืออย่างเช่นคนที่เจรจาอยู่นะคะ เจรจาแล้วก็เหมือนรอคอยคำตอบได้รับคำตอบดีทั้งเรื่องงานและก็เรื่องเงินค่ะสำหรับคนที่กำลังไฟอยู่กำลังสู้อยู่กำลังลุยอยู่นะคะ จะบอกว่าเป็นวันนี้เป็นวันที่ปิดจ็อบและประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนนะคะ ต้องบอกเลยค่ะ วันนี้ขอให้คุณไหว้พระพิฆเนศกองที่3นะ ถ้าเกิดใครบูชาพระพิฆเนศหรือใครนับถือพระพิฆเนศขอให้ไหว้พระพิฆเนศใครที่บูชาท้าวเวสสุวรรณให้ไหว้ท้าวเวสสุวรรณใครบูชาพระยมให้ไหว้พระยมใครบูชาเจ้าพ่อเฮงเจียให้ไหว้เจ้าพ่อเฮงเจียนะคะ หรือใครบูชาพระโพธิสัตว์กวนอิมนะคะ ให้ไหว้ท่านเลย หรือว่าในวันนี้นะคะ ใครที่ไปขอพรบรรพบุรุษมานะคะ บรรพบุรุษนะเช่นขอพรบรรพบุรุษผู้ล่วงลับไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะลักษณะแบบเนี้ยแล้วเหมือนกับไปทำเรื่องอะไรที่มันสำคัญสำหรับตัวเองอะไรอย่างเงี้ยต้องบอกว่าวันนี้พรจะบังเกิดนะคะแล้วก็จะเกิดข่าวดีแล้วก็จะเกิดเรื่องดีๆเกิดขึ้นมีความสำเร็จเกิดขึ้นค่ะอันนี้พลังงานแรกนะคะ พลังงานถัดมาจะบ่งบอกถึงว่าวันนี้คุณอาจจะได้พบและเจอใครสักคนที่ถูกใจ ต้องบอกก่อนว่านานๆไพ่คนโสดหรือนานๆดวงความรักจะขึ้นนะคะสำหรับวันนี้คนโสดอาจจะมีเกณฑ์ได้พบคนถูกใจ หรืออาจจะได้เจอใครที่คุณรู้สึกดีด้วย แล้วมีโอกาสในการที่คุณคิดอยากจะพัฒนาหรือว่ารู้สึกแบบเขาเรียกว่าอะไรนะอยากจะสานความสัมพันธ์ต่อนะคะแต่ไพ่บอกว่าเป็นลักษณะของการแบบว่าประทับใจแอบประทับใจซึ่งกันและกันลักษณะแบบนี้นะแล้วก็มีโอกาสแล้วก็มีจังหวะเขาบอกว่าจากนี้ไปจะมีโอกาสในการที่คุณจะได้เจอได้ย่างก้าวหรือว่ามีโอกาสที่คุณจะได้ สานความสัมพันธ์กันต่อไป แล้วก็ถ้าไปด้วยกันได้ดีก็มีโอกาสที่คนนี้แหละจะเป็นคู่แท้ของคุณได้ค่ะ พลังงานถัดมาบ่งบอกถึงว่า วันนี้ใครรอเรื่องงานอยู่ จะมีเกณฑ์มีข่าวดีนะคะ อาจจะมีเกณฑ์ในการเรียกสัมภาษณ์หรืออาจจะมีเกณฑ์ในการ เรียกคุยนะคะ หรือว่ามีการเจรจาอะไร แล้วก็ถ้าเกิดสมมติว่าทุกอย่างลงตัวในวันนี้ อาจจะลงเอยด้วยการจ้างงาน หรือว่าลงเอยด้วยการทำธุรกรรมในเรื่องของการเซ็นสัญญานะคะ เพราะฉะนั้นในวันนี้ต้องบอกเลยค่ะว่าวันนี้กองที่ 3 มีเรื่องดีๆมีข่าวดีๆมีสิ่งที่เป็นมงคลเข้ามา ทั้งนี้นะคะเกิดจากการที่คุณลุยเกิดจากการรอคอยนะคะแล้วก็เกิดจากการที่คุณเนี่ยตั้งใจทำมันนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ถือว่าเป็นวันแห่งความสำเร็จแล้ววันนี้มีการเจรจาหรือว่าจะไปทำอะไรก็แล้วแต่ในวันนี้นะจิตใจคุณจะโลดโผนโจนทะยานมากแล้วก็จะมีความรู้สึกที่แบบว่าฮึกเหิมในการที่จะทำอะไรก็แล้วแต่ต้องบอกว่าวันนี้มีแต่เรื่องดีๆหรือว่ามีข่าวดีเข้ามาประสบความสำเร็จตามที่ต้องการอย่างแน่นอนค่ะเอาล่ะเดี๋ยวเราดูพลังพระพิฆเนศกัน โอ้โห เขาบอกว่าวันนี้มันเป็นวันของคุณถ้าค้าขายวันนี้ก็ยอดก็จะปังทะลุเป้าเลยลูกค้ามาจากไหนก็ไม่รู้ถ้าทำงานในวันนี้ก็แบบโอ้โหแบบจบโปรเจกต์ได้แบบสวยงามมากหรือว่าวันนี้ทำอะไรก็แบบคือมันเป็นวันของเราอะเจ้าที่เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเขาบอกว่าพร้อมปูทางให้แล้วเขาก็บอกว่าโอเคเอาเลยมันเป็นเวลาของคุณอะไรก็ฉุดไว้ไม่อยู่ในวันนี้นะคะก็ต้องบอกว่าเรื่องดีๆสิ่งดีๆนะคะโอกาสดีหรือช่องทางดีกำลังจะเข้ามาหรือบางคนในวันนี้มีกำเรื่องที่กำลังทุกข์ใจหรือกำลังเรื่องที่แบบหาทางออกไม่ได้ในวันนี้หรือกำลังคิดว่าจะปรึกษาใครดีจะคุยกับใครดีวันนี้คุณจะได้รับคำแนะนำที่ดีค่ะและเป็นคำแนะนำที่มีหลายหลายด้านหลายหน้าหรือเป็นคำแนะนำที่ทำให้คุณได้รับโอกาสหรือเป็นคำแนะนำที่คุณได้ความคิดใหม่เกิดขึ้นแล้วจะทำให้คุณสามารถที่จะไปต่อได้คือวันนี้เป็นวันดีๆสำหรับคนที่เลือกไพ่ในกองที่3มากๆทั้งเรื่องงานเรื่องชีวิตเรื่องเงินในทุกๆเรื่องนะคะค่อนข้างดีเลยและเรื่องที่สำคัญในเรื่องของสุขภาพก็ต้องบอกว่าถือเป็นวันที่ดีอีกวันนึงค่ะเพราะว่าวันนี้ถ้าตอบรับหรือว่าเขาเรียกว่านะถ้าไปฟังผลการรักษาก็ตอบว่าได้รับข่าวดีหรือถ้าวันนี้ไปหาหมอก็ตอบว่าคุณได้เจอแพทย์เฉพาะทางหรือว่าคุณหมอที่ถูกกับคุณและสามารถที่จะรักษาหรือว่าจ่ายยาหรือว่าทำให้คุณมีอาการที่ดีขึ้นอย่างแน่นอนโอ้โหวันดีๆสำหรับคนที่เลือกไพ่ในกองที่3เลยนะคะก็วันนี้ส่งกำลังใจให้วันนี้เป็นวันดีๆแล้วก็ขอให้คุณทำทุกอย่างในวันนี้ให้เป็นวันที่ดีเต็มเปี่ยมด้วยพลังของคุณค่ะแล้วพบกันใหม่กับเรื่องเด่นวันนี้ Pick a Card ดวงรายวันของอิ่มอุ่นพยากรณ์3926นะคะถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งแล้วฝากกดแชร์เป็นวิทยาทานแล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีค่ะ